เธอขา ว่าไงคะ เหงา นอนคนเดียว ให้เราไปนอนเป็นเพื่อนไหม มีคนปลุกหรือยัง ให้เราปลุกไหม อยากได้เสียงนาฬิกาปลุกเปล่า เธอขา ตื่นได้แล้วนะคะ ไม่ไปทำงานหรอ ถ้าไม่ตื่นเนี่ย ก็ไม่ตื่น <laughs> เอาใหม่ เธอขา ตื่นได้แล้วนะคะ เช้าแล้ว รีบๆลุกขึ้นมาเร็ว อยากให้แพนต้องรอนาน ตื่น จะตื่นไหม จะตื่นดีๆหรือจะตื่นด้วยน้ำตา ฮะ ยังไง ตื่น รอ จะตื่นไหม ช่วงนี้หนูรู้สึกแบบ ไอ บ่อย I love you <laughs> ขอบัตรจับแก้มหน่อย ไม่ต้องเอาบัตรหรอก จับเลย นี่ เธอคนนั้นน่ะ เห็นนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนมากๆเลย แอบชอบคนอ่านทำไงดีคะ จริงเหรอ จริงเหรอ